เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โห
ไปอะ
บอกว่าเซิร์ฟบอยออนไลน์20 คนนะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
มาขอร้องอย่าพูดเรื่องนั้นเพื่อน พอดีเป็นสตรีมเมอร์อยู่ครับ อุ้ยสกาไน
เชื่อไปดูเช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงวะ
พอพูดเรื่องจริงก็ไม่มีใครเชื่อ
ยัง
10 คนประหลาดไหมตลกละ
แสดงก็ไม่ได้อ่านที่โป๊ก <laughs> จบแล้ว
ไม่ดูในเว็บไงคือยูพับหน้าจอไม่ได้ไง จอเต็มเดี๋ยวจะอาทิตย์ละ
เรียบร้อยครับจบอัดคลิปจบเลย
ที่หนึ่งเพียง
เนี่ยพี่บอยฟาร์มาอยู่เนี่ย
ตัวเลข
มีใครได้หัว
ฟาร์มาอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร
คุณบอย
รอบนี้จะเล่นไอไหม
อ๋อ
บอกเลยสกาโหดสุดแล้ว เฮ้ยมีคนตรงนี้
User joined your channel.
ตรงนี้มีคน
ผมเปิดไปผมได้ตัวรอว่ะ
ไอ้ตรงนี้มีคนบอย
ไอในกล่องอ่ะไอในกล่องอ่ะผมเปิดได้ตัวรอว่ะ
มึงฟ้ามากี่หมื่นกี่แสนแล้วเนี่ยโอ้ทีดี
โอ้เหลือ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย
แล้วเลย
มีคนเนี่ยอยู่แถวนี้อ่ะ
ไปละไปละ
เสียงตีนแถวเนี้ย
เอฟอะไรเปิดชื่อเนี่ยสรุป
เล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะ
เอาไหมพี่
ดูซี
เอาไหมพี่
ไอ้เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่หน้านี่เลย
แป๊บไม่ให้ครับ
User left your channel.
ตาย
มันเปิดชื่อไม่ได้
มันมี เปิดชื่อไม่ได้ใช่ เนี่ยหมวก
รูดของมันเลย รูดมันมีหัวปะ
ไอ้พลเก็บไปแล้ว
มีผมเป็น
เปิด
เฮ้ยไม่มี FN เลยเหรอ FN เนี่ยได้ FN เฮ้ยยาเขียว
ยาฟ้าคน
เอายาฟ้ามา
ไปขึ้นบน
หาเมืองฟ้ามันเหนือไม่มีของเลย
แดนละคือ
ป้า
ฮะ
นี่ไงเมืองน้ำไง เราอยู่ใกล้
หวานปาก
ๆเมืองน้ำไงโคตรอิ่มอ่ะบอกเลยของไม่มีคน
เฮ้ยหลังยิง
แตก
ผมว่ามีตัวเช็คนะ
โอ้ยเอาเยสกูจะแตก
โหดไปเกินโหดเกินไปแล้ว เฮ้ย
เว้ยเวียจะแตกโอ้ย
มีคนมันมีคน
ใช่มี
ขอกระสุนนะขอกระสุนหน่อยกระสุนหมด
ติ๊
คนอยู่ข้างใน
เวียจะแตก
ติ๊กอ่ะไม่เล่นอ่ะ
ไม่เล่นเล่นสกาย
ไล่ก่อนไล่ก่อน
มันอยู่ไหน
คนเลือ
พี่บอยนี่หัว
ตรงนี้มันไม่ยิงเข้าหัวมาหัวแตกเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นเช็คมา
ใครโดนนะ
เมืองน้ำในเมืองน้ำ
ไม่เมืองน้
บวกเมืองน้ำมาล่ะ
ำน่าโหเมืองน้ำตรงนู้นเต็มเลย ตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลย
เอ้ยนอกเขาก็มี
แล้วก็มีตรงนี้
ไปดิไปดิ ตรงนี้นี่หว่าที่เราตายเมื่อวาน
เนี่ยหน้านี่เลยเนี่ยยิงอยู่หน้านี่ อยู่บนเขาเนี่ย
ไอเปลี่ยน
เนี่ยเจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้นอนอยู่เจ็บมาก
นอนอยู่เหรอ
ตาย
เฮ้ยหลังเขา มันเปิดชื่อไม่ได้วะ
ไม่เป็นไร
มันโดนตรงไหนเขาไม่รู้เมื่อกี้
เราจะถ้าไปเก็บของแล้วไม่เราจะไม่โดนแทนมันเหรอ
ไม่รู้
จะโดนเสียบแทนมันนะพี่ เมื่อกี้หลังเขามีนะหลังเขารู้จริง
พวกของระเบิด
ผมว่าเราเก็บของ ผมว่าเราไปเก็บของเราตายแน่เลยพี่ เหมือนเราไปแทนที่มันให้มันรอด
มันไม่มียานี่หรอ หลังมาเปล่า
เอรับ
มันไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเนี่ยยา เฮ้ยอะไรนะ โอ้เอเคอะ
มันน่าจะแอบเมืองน้ำกัน
แอบแน่นอนพี่เมื่อกี้เห็น4-5 ตัวตอนนี้เงียบไปแล้ว พี่ฟันผีหน่อย ใครเนี่ยพี่ป้าตัวโล้นอ่ะ โคตรแมนเลย ต่อยกับผีเหี้ย โคตรฟิน
หมอก อ๋ออยู่ใกล้เราอยู่ แถมแถวนี้เราก็ได้มั้งแต่ว่าเราจะโดนยิงฟรีจากข้างบนป่ะ
ไม่แน่ใจอาจจะตาย
กระโดดขึ้นหลังคาได้ปะ ต้องมีอะไรเนาะ
ไม่ได้
เหยียบพี่ขึ้น
ของขึ้นได้
เหยียบไม่ได้ทะลุ
เฮ้ย
บนหัวมาแล้วบนหัวมา
ไกด์ เต็มตัวรับเลย
ไปนะปะ
บนหัวมาแล้ว
มันหัวมาแล้วพี่เต็มตัวรับเลย
ปลาไป 225
ทิศที่เท่าไหร่
225
มีมาปะ
ประมาณบนนู้นอ่ะประมาณบนนู้นเลยพี่มันเสียงปืนบวก
ใช่ใช่
นู่นไงนู่นไง
กันเลย
วิ่งมาแล้ว
รอรับผมนี่นะ มันยังไม่รู้พี่เคาะไปเรื่อยๆดิ เอาสโคปไหมเนี่ย
ไหนอ่ะ
พี่บอยเอาสโคปไหม เฮ้ยพี่ปาเนี่ยพี่ปาเนี่ยอยู่ข้างบน
มันอยู่ไหน
ส่วน
มาร์กหน่อยนะ
เอารถก่อน จุดจบมันอยู่ด้านหลังไม่ใช่เหรอไปดิเราไปจุดจบก่อน
พี่ปาอยู่ไหน
เจอคนเจอคนเจอคน
ข้างหน้าพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหนติ๊ก
น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ผีอ่ะผีไม่มีไหมเหรอ
ดีมี
ไม่มีเมืองในผิด มีน้อย โห
เจอแถวเนี้ย
หนักทางโน้นเต็มเลย หายไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เอ้ยนั่นไงอยู่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเนินเนี่ย
ติ๊ก
เนินมันเอาพี่
ปลาโดนเหรอ
มันจะเอานี่มันเห็นนี่ อ้อมซ้ายไปก็ได้นะ แป๊บนึง
ไม่โคตรแรง
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
สุดยัง
ตาย ชุบ
โคตรเฟี้ยวเลยเกมเหี้ย
เฮ้ยศพนี้มีฟาร์มาร์ด้วย
รีบเก็บของ เฮ้ยมัน VDX อ่ะโอ้โห
เออมันฟาร์มดี
หรือว่ามีเวทคิด
ไม่มัน
ข้างในเมืองเปล่า
ไม่แอร์นั้นไง airdrop
โอ้ยานี่โคตรเยอะอะแม็กก็เยอะ
อยู่นี่พี่ขอ DX นะ
อะไรไปเด็ดอะพี่มาเลย
ยาโคตรเยอะ
เด็กนี่มีอัน
หัวนี้หัวนี้พ้นใส่หัวนี้หัวนี้กันดี
นะ
นั่นแหละนั่นน่ะหัวนั่นแหละน่าที่อยู่ข้างบนหัวน่ะน่ะ
ตรงไหน หัวหรือเปล่า
ใครใช้ DX ไหม
ใช้อยู่ใช้อยู่
เอาปะ
มีสองอัน
บอยเอาปะเอาของนี่เพิ่มไปนี่มีอันนึงนี่ไม่ได้ใช้เพราะยาอื่นนี่เยอะกว่า DX ไง
โอเคเอามาเอามาอยู่ไหน
เนี่ยทิ้งแล้ว
เราแอบแถวนี้ไหมว่าจุดจบอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไง DX เมืองนี้มันเก็บจากเมือง
รอแม่งเลย
นอนแอบอยู่ในซอกนะ
โอ้ยไหล
นอนแอบอยู่ในซอกนะพี่ว่าเนียนนะ
มีใครเอาขวดเพิ่มความถึกเปล่าขวดฟ้า
นี่เกาะเต็มเลย
เออไม่เกาะบวก10
เมื่อกี้ใส่กรอบบอก10แล้ว
เอ้ยเจอคน
อยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ ตัวเดียวเห็นตัวเดียวรอมันวิ่งมาหาเราก็ได้มั้ง
ที่ปลาตัวหัวโล้นใช่ไหม
เออมีบอยผู้หญิงตัวเดียว
โอเคจะได้สูง
มันน่าจะช็อปของที่เรายิงแตกกันอยู่แล้วมั้ง
ไม่เรายิงแตกอยู่แถวนู้นเลย
เออตัวที่พี่วิ่งไปหลอยตูดเนี่ย
วงมันบีบมาหาเราอยู่แล้วไม่เป็นไร
เรารอได้เราอยู่กลางวงเลย
เราบนหัวมา
อ๋อมันเก็บของอยู่เปล่า
เออใช่ใช่
ทำไมเสียงมันอยู่บนหัวนั้น
ก็เนี่ยยืนอยู่บนหัว
ละกาปืนไม่ค่อยตรง
FN ตรงมากเลย
ระวังเมืองน้ำมานะ
น้ำวิ่ง
กลัวโดนอ้อมอยู่
ใครเอาสตาร์แน็ก30ไหม นี่มี 18
มีอยู่ มีอยู่15เหลือๆแล้ว
ผมมีอยู่6เหลืออยู่แล้วล่ะ เพราะผมตาย
เอ้ยพอไออีซีที่ลงมาไม่ต้องตีแม่งแล้ว เหลี่ยม
ใครมียาบ้างพี่ใครมียาบ้าง
โอ้ยตกน้ำ
ไม่ใช่หรอ
ตายคาน้ำ
แกล้งไว้เฉย
เดินเดินอยู่ของก็ดับ
วงเล็กลงเรื่อยๆแล้ว
มียาแค่อันเดียวเลยขอยาหน่อยพี่หนึ่งอัน
เอายาอะไร
ยาอะไรก็ได้ครับ
กระปุกไหมกระปุกแดงอะมีอยู่2อัน
กระปุกได้กระปุกแดง
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่แบ่งกระปุกฟ้าให้ อ่ะปุกแดง ปุกแดงอันนึงอ่ะ
ผมครับ
อุ้ย
ข้างหน้าเลย
เหลือ2ตัว
ระวังนะอย่าประมาท
โอ้โหไม่ดูแลกูเลย
เห็นมันปะ เขานี้เหรอแน่เขานั้นเขาที่นี่ติ๊กเลย
รอมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วดักอย่าให้มันเห็น
เฮ้ยของกูวะ เอาตาย
มันอยู่ตรงไหนแล้วติ๊กด้วยนะพี่
เขานี้
ฝั่งนู้นเลยเหรอพี่วิ่งมาแล้วเหรอ
เออ เอ้าวิ่งไปไหนวะ
วงบีบแล้ววงบีบมาแล้ว อ๋อนู่นไงอยู่
เฮ้ยเนี่ยนะ คนหรือผีวะน่ะ
ผี
เอ้าแล้วมันไปไหนวะ
มันอ้อม
อ้อมไหนของเขาวะเนะเฮียหาไม่เจอ
ว่ายามันต้องแน่น พี่ว่ายามันแน่นนะ
ถ้ายากระปุกฟ้าเยอะแน่นแน่
ต่อแม่งเลย
แล้วกระปุกฟ้าแดง
เฮ้ย
ไปอ้อมไหนมา
เออมันจะไม่เข้าวงจริงเหรอ อ๋อเจอแล้ว
มันวิ่งมายัง
น็อก
ไปหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะ ตัวผู้หญิงใช่ไหม
ผมแล้วก็เมีย
สวย
โง่